สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ จากแผนที่ทางอากาศและภาพถ่ายทางดาวเทียมนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งค่ะ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งค่ะ คาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากแบบจำลองพบว่าวันนี้ฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับภาคใต้ยังมีการกระจายของฝน ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีการกระจายของฝนเพิ่มขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ พยากรณ์อากาศอุณหภูมิผิวพื้นวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ อากาศร้อนโดยทั่วไปและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในภาคเหนือและภาคกลางค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาคตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ มาเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ มีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง ร้อยละสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส มากันที่ภาคกลางค่ะ อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง ร้อยละสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก อากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลงมาที่ภาคใต้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท tmd ดอท go ดอท ที เอช ส่วนจังหวัดต่างๆนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน